ไป
เฮ้ยเชื่อไม่ออก ชิดพอเปล่า
เอาชิดชิดเกินครับห่างนิดนึงครับ
ห่างเหรอ
ใช่ห่างนิดนึง
ห่างห่างห่าง
ห่างห่างไปครับ
ห่างไปเหรอเอาว่าไงเอายังไงแน่
เอาพอดีพอดีครับ
พอดีพอดี
ได้เปล่า
พี่พี่อุ๊ดไปอยู่ข้างพี่สาร
โอ้
อยู่ข้างๆสบอลใช่ไหม
โอเคเปล่า
ไม่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
เอาแบบไหนจะเอาแบบไหน
เฮ้ยเฮียเฮ้ยมือเชี่ยไปดูวะ
เอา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 พี่อาร์มเป็น center
ไอ้อาร์มมึงเป็นกองหลังนะ
ไอ้อาร์มกองหลังกองหน้ามาเล่นหน้า
โอเค
กูเล่นกลางกูเล่นกลางกูเล่นกลาง center นะ center
กูโกงกูโกงก็ได้
เออเออ
โอเคอ่ะ
บอลน่ะบอลน่ะ
สวัสดี ครับ อุ้ยยาวเหลือเกินเดี๋ยวนี้
มันนึกตบมือ
คือพูดมันสั้นๆหน่อยตอนนอนดีก็สั้นๆยาวไป
มึงต้องบอกตัวมึงเองดิสัตว์มาห้ามไม่ใช่อะไรกูกูยังไม่พูดสักคำเลย
อ้าวอันนี้ผมนี่คือรายการเมื่อโอน่าอยากจะเป็นรายการที่จะหาอะไรอย่างว่าแปลกๆหรือว่าน่าสงสัยที่ทำให้เราเราชงนมามาทำกันเช่นย้อนกลับไปวิทยาศาสตร์สมัยเด็กๆมือชาเคยเคยเล่นไหมมือชา
ไม่ยังไงวะ
กำไว้กำไว้
มือไหนชา
มือนี้ชากำแบกำแบหมุน แล้วบีบตรงเส้นเลือดใหญ่กำแบกำพลิกกลับ ขยับขยับขยับข้อมือขยับข้อมือขยับไปขยับไปเร็ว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  เฮ้ย
โอ้โหกูโดนสองดอกเลย
ช่วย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 เพื่อน
ชักชักว่าวเพื่อนกันแล้วไอ้เหี้ย
อ้าว
มาแล้ววิธีการทำคือยังไง
เมื่อโอน่าอยากครับผมหนังสือเอามาบับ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 แล้วก็บับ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 
สลับสลับหน้าใส่กัน ต้องมีโต๊ะวางนะมีโต๊ะวางนะ
มึงจะทำอะไร
หายจับไปเฉย
เอามามีโต๊ะวางไหม
ไม่มันจะทำแบบนี้มันจะทำแบบนี้แบบว่าสลับเอาหน้าเอาหน้าสลับแทรกใส่กันแล้วทีนี้เราก็ติดเทปฝั่งนี้ใช่ป่ะ
ใช่
ใครจะดูข้างหน้าวะเนี่ย
ว่ามึงโยนสมุดทิ้งเลย โยนทิ้งเลย
ครับและคลิปนี้คือน้องอาร์มโหนต้นไม้ครับผม
น้องอาร์ม
น้องอาร์มนี่เป็นลิงเกิดมาได้ประมาณสามสิบปีแล้วเขาฉลาดและใส่สภาพเหมือนมนุษย์ก็ยังไงก็เสียงตบมือน้องอาร์มหน่อยครับผม วันนี้มาขออะไรครับน้อง
ทางทีมงานนะครับผมได้เล็งเห็นว่าลิงตัวนี้มีความ
ขอไปเที่ยวขอไปเที่ยว
ขอไปเที่ยวนะทางกรรมการเดี๋ยวผมต้องขอทางกรรมการ
โอ้พอแล้ว
จะเล่นไหมเนี่ย
ถ้าเกิดมึงเคยดูหนังอะมึงแค่แปะมือกูก็จบแล้ว
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบหี
ไม่คือเขาบอกว่าเขาบอกว่าถ้าเอามาแทรกกันแล้วมันจะดึงไม่ออกเลย
ไม่เคยดูหนัง เออ
เออ
มาลองกันดีกว่า
แต่เดี๋ยวเราจะลองด้วยมือก่อน
ลองด้วยมือเพราะว่าขั้นตอนต่อไปเราจะลองด้วยรถนะ
อ่า ใช่มามันเริ่มยังไงทำไง
อ่ะ
อ่าสลับไปสลับกันมานะครับผม
มีป่ะ ถูกไหม
ครึ่งหน้าป่ะหรือว่าเต็มเลย
เต็มเลยเต็มเลย
เต็ม
ใครบอก
บ้าไม่ใช่เต็ม
แล้วเราจะเจาะเจาะไงให้เราเกิดเต็มไม่เต็มเป็นไงตะวัน
ไม่เต็มก็ ไปทำไหนป่องป๊อง
ป่องฟ้องครับป่องฟ้อง แต่นี้คือไม่เต็ม
ไม่เต็ม
เราเอาทีละแผ่นเลยไหม
โอ้โห
โอ้ยเรารู้ๆเราก็ได้
แบบว่าเหมือนไพ่อ่ะการกรีดไพ่อ่ะ
เออ
หนึ่งสองไป จังหวะมึงไม่ดีไอ้มีน
ใจเย็นดิกูจะให้มันออกทีละหน่อย
อ่ะ เออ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 เราไปเราไปเราไป
อ่า
อันนี้คือทดลองวิทยาศาสตร์สมัยเด็กๆนะครับถ้าเกิดจะทำคลิปนี้ได้กูทำอะไรก็ได้แล้ว
อ่า
มึงรอดูคลิปกูได้เลยจริงๆแต่ว่าเราจะมีเขาเรียกว่าของเด็ดอยู่หลังคลิปใช่ไหมเมื่อคือเราจะดึงด้วยรถแต่ตอนแรกเราดึงด้วยมือก่อนแต่ในมือมันดึงไม่ออกอยู่แล้วเพราะว่ามันมีแรงเสียดทานที่ที่หนาแน่น
อืม
ยังไม่ใช่ดิเหรอ
เฮ้ยเสร็จแล้ว
สกอตเทปปิดทีนึงนะ
โอเคต้องเอาเทปปิดด้านหน้านี้ทีนึงนี่เราติดแค่นี้พอนะกล้องเห็นไหม
อืม นะติดแค่ปกพอให้มันไม่แบบว่าไม่
ติดแค่ตรงปกนี่แค่นี้
อ่าสบอลสบอลจับกับกับกับพี่มีนเราช่วยกันดึง
อ่า
นี่ใช้แรงทั้งหมดเจ็ดคนเลยนะครับเรามาดูกันว่าจะออกหรือไม่ออกนะครับ
หกคนหกคน
หกคน
เอาหกคนหกคน
หนึ่ง
สองสาม
สองไป
เฮ้ยเชื่อไม่ออกเฮ้ยไม่ออกอะเนี่ย
เป็นเรื่องแล้วปัญหา
ไอ้แค่คนดูเขาอาจจะเป็นบอกว่าเป็นเพราะเทปเอาเทปออกก่อน
เอาลองที่บอกดีกว่า
ลองเทปออกเทปออกนะ
อ่า หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
อุ้ยไม่ออกยาก
เฮ้ยไม่ออกจริง
ไม่ออก
เฮ้ยพี่อย่าเราแล้วเอาแล้วเป็นประเด็น
ไม่ออกจริง
เอาแล้วไอ้เหี้ยเอาแล้ว
แล้วทีนี้ ที่ผ่านแล้วจะอ่านไงนะทีนี้
อ่านสื่อไงเนี่ย
ต้องซื้อใหม่แล้ว
เออ
ลองคนเดียวเอาสมองคนเดียวอาจจะได้นะเพราะแรงคนเดียวแบบเทพอ่ะ
คนเดียวคนเดียวคนเดียวเออคนเดียวคนเดียว
ปล่อยแรงเทพ ปล่อยแรงเทพเรียงมาให้หมดอ่ะ ขี้ตาขี้ตาขี้ตา
พอแล้วอย่ารักเยอะ
เราดึงดูดิ
ไม่ได้ไม่ออก
ไม่มีไม่มีทางได้ไม่มีไม่มีทางได้ลองไหมอ่ะมาหมดเลย
ยากยากยาก
มา
ตรงนี้
มาหมดเลย
มาใครอยาก
หมดหมดนี้
คน
มาลองมาลอง
เลยหมดนี้เลย
คนคนฝั่งนี้เออ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามไป หนึ่ง
เฮ้ย
โอ้ยสู้ไม่ได้
เจ็บได้อะสู้ไม่ได้แม่เขาจับอยู่เลยอะ
เออ
มึงจบจากไหนมาเนี่ยฮะ acting ดีเหลือเกินไอ้สัตว์
มันไม่มีทางได้เพราะว่ามันมีแรงเสียดสีเยอะเราจะใช้เจาะก่อนเพราะว่าคนอ่ะคนดึงก็ดึงไม่ได้ก็ดึงมือดึงไม่ออกทีนี้เราจะเอาสว่านมาเจาะรูนี้ใช่ไหมระวังแล้วทำทำไงต่อ
แล้วก็เอาเชือกร้อยกับมอเตอร์ไซค์
เย้
ฮาร์เลย์เดวิสัน
จะดูว่าถ้าเกิดไปติดกับมอไซค์แล้วแล้วใช้แรงมอไซค์ในการดึงอ่ะจะออกหรือเปล่า
อืมอ่ะ เจาะรู งางา
เหี้ยเหี้ย
มันจะอ่อน อีเวน
ช่วยจับด้วย
จับอะไรอะบอกดิ
จับหนังสือจับหนังสือ จับไม่ใช่แตะไอสัตว์มึงจะกวดน้ำไงเวน
เอา เอา
โอ้ยเจาะยากเหมือนกันเนี่ย
ไม่เข้าเหรอ
เข้าอยู่แต่ยากกว่าปูนอ่ะ
เนี่ยทำไมวิศวกรไม่เอาหนังสือมาสร้างบ้าน
เออ
หรือสร้างตึกมันแข็งแรงนะเว้ย
แข็งแรงแต่โดนไฟไหม้ไง
เออไฟไหม้ไง
เหี้ย
ลืมคิดไปว่ะ
ลืมคิด
มึงคิดไงวะ
ใครก็คิดได้
ฝนตก
ตก แค่มึงเห็นมันแข็งแรงมึงก็เปรียบเปรยไปต่างๆนานา
แบ่งทีมดีกว่าคิดว่าจะดึงออกหรือดึงไม่ออกกูว่าดึงออกอ่ากูอยู่กูอยู่กูอยู่ทีมดึงออกดีได้แล้ว
อืม กูว่าไม่ออก
อยู่ทีมพี่ป้อง
ดึงไม่ออก
ไม่ออกไม่ออก
กูอยู่ดึงไม่ออก
อ่าตะวันอยู่ไหน ตะวันอยู่ไหน หาวันไม่เจอ
นี่นี่นี่
โอเค
กูเอาดึงออก
อ่ายืนด้วยกัน
เออ
ดึงออกป่ะ
ดึงออกดึงออกเหมือนกัน
เฮ้ยอย่าดึงกันเรามีสามคน
เฮ้ยสองสามอ่ะ
พี่มินอยู่ฝั่งดึงไม่ออกนะครับมาดูกันว่าจะดึงออกหรือดึงไม่ออกเจาะได้สำเร็จเรียบร้อย
เรียบร้อย
ตอนนี้เดี๋ยวจะเอาไปผูกกับรถฮาร์เล่ย์เดวิสันของไอ้ป้องแล้วก็ของไอ้ดิวเอารถเข้ามาก่อนเลยไหม
อ่า อ่า
ไปดูรถกันเลย โอเคครับผมและนี่คือเขาเรียกว่าประติมากรรมแห่งความยิ่งใหญ่มนุษยชาติควรต้องรับรู้ว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ นะครับเมื่อกี้ใครแบ่งแบ่งฝั่งไหนนะ
กูว่าดึงได้
เฮ้ยกู กู กูอยู่ฝั่งไม่ขาด
อ่านี่อยู่ฝั่ง
เฮ้ยเฉพาะหนังสือด้วยเชือกขาดไม่เกี่ยวนะเว้ย
เอ่อ
เออ
กูอยู่ฝั่ง
ฝั่งไหนพ่อ
รถพัง
รถพังโอ้
โอ้โหพ่อแค่รถพังก็ไม่ต้องไปขายทิ้งอะ
เอาไหม แล้วมึงจะขี่แบบไม่มีมังกรพักหนึ่งเลยมึงเชื่อกูดิ
โอเคได้พอเปล่า
มา
มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะผมคนที่ดูอยู่นะผมลองเม้นบอกว่าจะขาดหรือไม่ขาดหรือมันหลุดออกมาได้หรือยังไงถ้าเกิดแม่งแข็งแรงขนาดนั้นมึงไปสร้างบ้านเถอะหนังสือเล่มนี้ไป
เออมันไม่ได้เดี๋ยวฝนมันตก
เหี้ยแข็งแรงเกินมึงไปเล่นนั่งไปปั้มไป
มัน
เหี้ย
เกี่ยวเหี้ยอะไร
แข็งแรงจัดโอเคเอาแล้วตารถ หนึ่ง สองสามค่อยๆดึงค่อยๆดึง เฮ้ยเหี้ยคนง่ายเลยเฮ้ยเดี๋ยวดับเครื่องเฮ้ย
ไอ้เหี้ยอย่างง่าย
อะไรวะเดี๋ยวคนดูหาว่าเราโกหกเนี่ย
เสียเวลาไปเอารถมา
เมื่อกี้มันดึงไม่ออกจริงๆนะเว้ยผมใส่ดึงกันไม่ออกเลย
เจ็บไปคนนึงไม่ออกเลยนะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้มันออกง่ายปะ
มันออกแบบ
กูว่ามันตกใจเสียงรถว่ะ
เฮ้ยไม่เชื่อ
เฮ้ยแต่ว่าแต่เมื่อกี้กูเห็นมันออกอย่างนี้เว้ย
เอาเดี๋ยวดึงก่อนดึงออก
อันนี้เมื่อกี้มันไม่ได้ออกแบบตรงๆอ่ะเหมือนมันออกด้านบนก่อนแล้วก็ฟึบออกนี้
ลองใหม่ไหม
ได้พ่อ
ลองใหม่ดีกว่าวะ
เดี๋ยวทีนี้จะมีคนมีคนจำหนังสือให้ก่อนแล้วก็ดึงเห็นไหม
ต้องให้จังหวะรถดึงพร้อมๆกัน
อ่ะเดี๋ยวจะทดลองอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อกี้อับอายประเทศชาติมาก อ่ะทำเสร็จแล้วนะครับผมเนี่ยดึงให้ตายก็ดึงไม่ออกดู ไม่มี
มันไม่ออกอ่ะ
มาทีนี้รู้แล้วว่าจะทำให้เชือกตึงๆไว้ก่อน
ตึงแล้วตึงแล้ว
โอเคนะอ่ะรถเลย
มาค่อยๆเลยค่อยๆดึงออก
ไปพร้อมกันไป
เฮ้ยไม่ออกเลย
เชือกยังขาดเลย
เฮ้ย
มันมันจนแบบว่าหนังสือแบบเป็นรอยไปเลยตรงรูอะ
ดึงไปถึงขอบ
เป็นริ้วเลย
ไอ้ตรงนี้ก็ยังไม่ออกอ้าว ทีมกูได้ดิ
เออ
กูได้ดิ
เฮ้ยทีมเราดิทีมเราดิ
ทีมกูดึงไม่ออกทีมมึงดึงออก
ก็ใช่เอ้ย
ไม่กูบอกว่าดึงเชือกออกไง
ไม่ไปไม่
ออกเพื่ออะไรอ่ะดึงทำไม ฝั่งกูถูก
ไอ้เหี้ยคนแพ้ฮาร์เล่ย์เหยียบหน้าเลยจ้า
บอกแล้ว
เออไอ้ไอ้พูดอะไรของมึงวะ
กูโกงไอ้เหี้ย
เหี้ยกูป่งปงอยู่แล้ว
อ้าวสรุปนะครับผมหนังสือแข็งแรงมากๆนะครับดึงให้ตายก็ดึงไม่ออกขนาดเอาเชือกมาแล้ว
สลิงอะไร
ถ้าสลิงอ่ะหนังสืออาจจะขาด
ใช่หนังสืออาจจะขาด
ใช่ใช่ไอ้นั่นเขาสลิงสวรรค์อะไร
สโลไงสโล ได้หมดว่ะได้หมดได้หมดว่ะ
อ้าวสรุปนะครับผมแม่งแข็งแรงจริงครับผมก็คือวิทยาศาสตร์คือวิทยาศาสตร์วันนี้ไม่มีอะไรมากแค่อยากโชว์รถเฉย เอารถไปโชว์
อันนี้คือแบบ
องค์ประกอบย่อย
โอ้โหประกอบ
นิดหน่อยนิดหน่อยแค่อยากเยอะแค่อยากโชว์ว่าเอ้ย
อุ้ยดูเขาบิดดิจนล้อจมไปเลยอ่ะ
อุ้ยแล้วบิดปุ๊บพอเชือกขาดปุ๊บเชือกพันม้วนกันแบบเก็บอย่างดี
ไม่มันพันไว้อยู่แล้ว มันจะลองไว้มันจะลองไว้ว่าไม่ได้พ้อง
โอ้เจ็บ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 
ไม่ออกว่ะนี่ก็ไม่ออก
ดึงเฉียงเฉียงเหรอ
อ่ะกูดูฝั่งนี้
อ่าโอเคอ่ะ
หนึ่งหนึ่งสอง
พี่ก็ไม่ออกแล้วเมื่อกี้มันออกได้ไงวะ
ออกมันอาจเราอาจจะทำไม่แน่นไง
อันนี้สปอนทีละพัน
เอออันนี้กูแบบละเอียดเลยไง
พันนิ้วอ่ะ
เนี่ย
เออ
เอามัดมัดมัดแขนกูมามัดกันด้วย
หนึ่งสอง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ออก
ขึ้นขึ้นทะเลเลยขึ้นทะเล
ว่ะ
เฮ้ยเอาเอาเอามัดคาเล่มัดคาเล่
ได้หนวดอะหนวดอะ
เออหนวดได้ปะ
เอาลองหน่อย ไม่เอาตรงปากเอาตรงปากดีกว่าเอาตรงปาก
อ้าวเพิ่นเจอไปหมดว่าแค่นี้พอโอเคครับผมชอบที่นี้ไลค์แชร์ทำการโอนหน้าเจอสวยด้านหน้าช็อปนะครับผมอยากปุหนวดมียังเหลือบาร์เลยตอนนี้
ใช่
วันนั้นตะวันกินเข้าไป พุ่งมาเป็นคนออกมาจากปากแล้วก็ต้องตามหาช่างตัดผมมาตัดกันอีกก็ต้องเอากรรไกรล้วงอีกจะอ้วกอีกแล้วนะเล็มๆ
ต้องจ้างพวกปวกพวกมดตัวเล็กให้มันเดินเข้าไปเลาะเลาะเลาะเอาดึงถอนออกมาต้องจ้างเล่นมดปวก คนเราต้องใช้เงินทั้งนั้นแหละ
คิตาคิตา
โอเคเราที่วันหน้าของเราไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
เธอจะบอกว่าหมาก็ได้ เธอจะบอกแมวก็ได้ เธอจะบอกไก่ก็ได้ เธอจะบอกเสือก็ได้ เธอจะบอกสิงโตก็ได้ เธอจะบอกวัวก็ได้ เธอจะบอกควายก็ได้ เธอจะบอกปลาก็ได้ เธอจะบอกงูเห่าก็ได้ เธอ